เมื่อกี้ไม่พูดแบบเก่งแบบเมื่อกี้ เอาดิครับ
เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมมึงไม่เก่งอ่ะ
ถือมีดมาทำไม
มึงไม่แทงมึงอ่ะ
บอกอะไรนะเมื่อกี้
ไม่จำเป็น
เมื่อกี้ไม่พูดแบบเก่งแบบเมื่อกี้ เอาดิครับ
เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมมึงไม่เก่งอ่ะ
เฮ้ยผมไม่เคยด่าคุณเลยตอนแรกอะสักคำก็ไม่มีนะ
ไม่มีคลิปกูขึ้นมึงกับกูก่อนเลยพี่ใจเย็นสุดแล้ว
อ๋อนี่ใจเย็นเหรอ ถือมีดมาทำไม
มึงไม่แทงมึงอ่ะ มึงไม่แทงมึงอ่ะ
นักเลงด้วยนะฮะ เก่งด้วยท้าผมต่อยด้วยนะฮะ โอ้โหเก่งจริงๆนะฮะ
กูท้ามึงต่อยตอนไหน
ก็เมื่อกี้ถามตัวกูไหมใช่ไหมทุกคนพยานไหม เอาพยานไหม
ใครเป็นพยานที่มึง
พี่เขาไม่เกี่ยวท้าผมต่อยไหมเขาท้าผมไหมเมื่อกี้
กูท้ามึงต่อยตอนไหน
ผมถามคำหนึ่ง จริงไหมฮะเขาท้าจริงอ่ะน้องเป็นเขาท้าจริงไหม
กูท้ามึงต่อยตอนไหน
เอาจริงๆเอาเรื่องจริงมาพูดกันผมไม่ใช่คนแล้ว
ต้องมี
ก็กล้องมีเดี๋ยวดูกล้องนะฮะ ผมอยู่นี่ก่อนคุณอีกผมทำงานแถวนี้ที่ผมมาถามคุณน่ะ
อยู่ก่อนอยู่หลังไม่เกี่ยวหรอกเว้ยแต่มึงยังประกาศ
ใครกลางครับผมถามดีๆไหม
มึงอะแหละ
ผมด่าสักคำไหม
มึงตั้งใจมาหาเรื่อง
หาเรื่องทำไมหาเรื่องผู้หญิงหาเรื่องทำไมแค่ถามว่างงว่าทำไมถึงไม่มาเติมน้ำมันให้
ตามหามันเจอลูกค้ามึงไงมันถึงได้ออกกันหมด
อ๋อลูกค้าอย่างนี้ฮะ
มึงเข้าใจยัง
ต้องการคำถามครับต้องการคำตอบคำถามต้องการคำตอบแค่นั้นนะฮะ
กูให้มึงไปแล้วไงมึงไม่โดนเลย
เดี๋ยวโทรไปได้หลักฐานว่าคุณพูดอย่างนี้กับลูกค้า อ๋อเมื่อวานครับ บ่าย 2ผมขับรถไปเติมน้ำมันน้ำมันหมดเติมปกติร้านนี้ผมก็เติมประจำปั๊มเนี้ย ครับขับรถเข้าไปเติมน้ำมันแล้วก็
ครับ
ตอนที่ขับเข้าไปไปถึงปุ๊บก็ไปต่อคิวเขาอย่างนี้ ถึงเงื้อไปดูเห็นรถมอเตอร์ไซค์รออยู่ประมาณ5 คิวถึง6 คิว ประมาณนั้นแล้วผม มองอีกฝั่งนึงเขาว่างใช่ไหมครับก็เลย เดินไปถามกันตรงนี้เติมได้ไหมครับแล้วเขาบอกว่าไม่ได้มอเตอร์ไซค์ต้องรอข้างหลัง ผมก็เลยมาต่อคิว
ครับ
ก็ต่อคิวไปเรื่อยๆครับพนักงานทั้งหมด3 คนแต่พนักงานทำงานอยู่แค่คนเดียว ทั้งที่คนก็รอกันอยู่หลายคน เขาก็ไม่มาทำอะไรเขาก็ยืนกันเฉย
อืม
พอผมเติมน้ำมันเสร็จผมก็ถามว่าขอโทษนะครับขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ทำไม พนักงานว่างมันถึงไม่มาช่วยกันเติมนะครับจะได้เสร็จเร็วๆลูกค้าก็รอกันหลายคน เขาก็ตะโกนมาเลยว่าพนักงานมีแค่นี้มีน้อยเหนื่อย อ้าวทำไมไม่หาพนักงานเพิ่มอะครับ เขาก็โวยวายมาเลยว่า ก็เจอพนักงานอย่างมึงเลยกูเหนื่อยเขาออกกันหมดแล้วเอ้าผมผิดอะไรเนี่ยผมแค่ถาม
อืม
เขาจะอารมณ์ผมไหมคือพวกคุณยืนว่างไม่ทำอะไรพอผมถามอย่างนี้ปุ๊บเขาก็ขึ้นเสียงมึงกูอย่างนี้บอกเฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้เป็นผู้หญิงไงอย่าพูดแบบนี้เพราะผมก็ไม่อยากต่อปากต่อคำผมขับรถออกไปปุ๊บเขาตะโกนด่ามา แล้วตามหลัง ด่าผมทำไม เขาวิ่งออกมาจากตู้เขาพกมีดออกมาแล้วชักมีดออกมาด้วย เขาเอาไปแทงให้ตายเลยก็คือปั๊มนี้ก็ช้าเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีรถมีลูกค้าเราก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมเรารู้เรื่องอยู่ว่าต้องรอแต่นี่คือคนว่างเข้าใจไหมฮะผมโทรขอเบอร์ผู้จัดการโทร ผู้จัดการก็มาขอโทษผม นะแล้วก็ผมก็ผู้จัดการไม่ต้องขอโทษผมนะครับผู้จัดการไม่ผิด พนักงานคนละครับที่ผิดมาใส่อารมณ์อะไรกับผมผมแค่ถามเฉยๆทำไมต้องมาด่าขึ้นมึงกูด้วย นี่ไม่ถูกต้องนะผมยังมีคลิป2อีกครับ คลิป2ที่ผมยังไม่อยากให้ลงเพราะว่าเขาไม่ด่าแค่ผมคนเดียวนะเขาด่า หัวหน้างานเขาเขาด่าเขตเขาเขาด่าบริษัทเขาว่าพวกมึงลองมาทำงานเหมือนกูมั่งลำบากขนาดไหน เหนื่อยกันจะตายอยู่แล้วเวลานอนยังไม่มีเลย เดินกันจนไอ้นั่นจะหลุดอยู่แล้วผู้จัดการก็มาขอโทษผมแล้วผมก็อยากจบแค่นั้น
ครับ
ครับผมบอกพนักเจ้าของมาแล้วว่าให้พาเด็กมาขอโทษผมก็น่าจะจบผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะตอนนี้น้องๆผมมาที่อยู่แถวนั้นนะครับ น้องๆอยู่แถวนั้นขับวินขับแก๊ปอะไรพวกเนี้ย มาบอกผมหมดพี่ตาโดนแล้วเหรอ พี่ตาผมโดนประจำเลย ด่ากันประจำเลย ทะเลาะกับลูกค้าประจำเลยสองคนนี้
อ๋อ
คือผมไม่อยากไปอะไรกับเขาอะผมสงสารเขานะตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่รู้ตัวเขาผิดหรือยังไม่สำนึก ว่าเขาผิดจริงยังจะมาเก่งอะไรอีกผมก็ไม่รู้อาจจะต้องแจ้งความไปเหมือนกัน